ครับวันที่ 27 เรียนเชิญทุกท่านเลยครับไปเขียนแผ่นทองไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐานวันเดือนปีเกิดแล้วก็เขียนเพื่อได้ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ที่ล่วงลับ ผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะฮะหรือคนที่เขาไม่รักเราครับหรือคนที่เราเกลียดเขานะฮะให้เขามารักเขาก็มาชอบนะฮะครับไปเขียนได้เลยนะที่แผ่นทองแล้วก็ทางวัด บ้านห้วยน้ำขาวท่านพระอาจารย์มหาจรูญโรจน์เนี่ยก็จะนำมาแผ่นทองมาใส่ในเบ้าครับก็ร่วมในพิธีเททองรอพระพุทธสีหิงองค์ใหญ่นะฮะแล้วก็พระพรหมองค์ใหญ่นะฮะครับโดยที่จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่มาคุมทิศคุมธาตุมานั่งปกอธิษฐานจิตนะก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆวันนั้นต้องใช้คำว่าใช้อาจารย์เยอะมากเลยนี่คือพระอาจารย์มหาจรูญโรจน์ทีปงกโรนะฮะเจ้าวาดวัดห้วยน้ำขาวนะฮะครับนี่คือประธานในพิธีพระพรหมสิทธินะฮะเป็นเจ้าหน้าภาค 10นะฮะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกศพระอารามหลวงครับวันนั้นท่านก็จะมาเป็นประธานในพิธีนะฮะแล้วก็จะมี
ครับ
นี่เกจิอาจารย์ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะครับก็ถือว่าวันนั้นนี่เป็นวันที่มหาฤกษ์มหาชัยครับครูบาริชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับท่านเมตตาต่อวัดบ้านห้วยน้ำขาววันนั้นท่านจะมานั่งปกอธิษฐานจิตในพิธีเททองหล่อพระพุทธหิงและก็พระพรหมสีหน้าองค์ใหญ่นะฮะแล้วพร้อมทั้งเททองหล่อนำเลิกพระกิ่งนะฮะและพระพุทธหิงนะฮะครับพระครูบาริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณนะฮะจากครูบาริยชาติครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆอีกหลากหลายองค์นะฮะนี่ครับครูบาเหนือชัย
ครับ ครับ ครับ
ครับก็นี่ก็สุดยอดนะฮะครับโอกาสที่เราจะไปพบพระอย่างนี้ค่อนข้างที่จะยากถ้าจะไปพบท่านก็ต้องไปที่เชียงรายก็ต้องไปรอท่านขี่ม้าลงมาบิณฑบาต
ใช่ ครับ
นะฮะครับนี่ครูบาเหนือชัยนะฮะครับอยู่ที่เชียงรายก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ดังไปทั่วโลกเลยนะฮะนี่คือครูบา
วิทูลครับ
ครับชินวโรครับชินวโรนะฮะครับวันนั้นท่านก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับก็ส่วนมากจะเป็นพระที่มาจากลำพูน
ครับ ที่อาตมาจะนิมนต์จากพระทางสายเหนือเพราะว่าผู้สี่เป็นพระสายเหนือ
ใช่ใช่ใช่
จึงเอาครูบาอาจารย์สายเหนือมาส่วนใหญ่
ครับนี่คือครูบาหง่า
ครูสง่า
ครูสง่านะฮะ
ครับอยู่กับครูบาอาจารย์สมัยก่อนๆที่เกจิขลังๆสมัยก่อนครูบาตักผ้าอะไรต่างๆท่านเคยอยู่ให้
ครับ ครูบาพรหมจักร
ใช่ครับ
วัดพระพุทธบาทตากผ้า
ครับ
และนี่ครู
ครูบาหน่อแก้วครับหน่อแก้วฟ้านะครับ
ครับ อันนี้อยู่วัดไหน
อันนี้ที่อยู่โคราชเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อ
เป็นพระที่เป็นพระปฏิบัติอีกหนึ่งองค์ถือว่าใช้ได้
ครับ
และนี่ครู ทุกพ่อมหาสิงห์นะครับเป็นพระที่บวชในวัดท่าซุงแต่ว่าท่านก็ได้โดนเหมือนกับชาวบ้านนิมนต์ไปอยู่แถวลำพูนเหมือนกัน
ครับ ครับวัดพระพุทธบาทถ้ำป่า
ป่าไผ่ครับ
ไผ่นะฮะอยู่ที่อำเภอลี้นะฮะครับก็สื่อสารของครูบาศรีวิชัยเหมือนกันนะฮะนี่ครับองค์นี้
ครับ อันนี้ครูบาอาจารย์ในสายเมืองกาญจนบุรีก็คือหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าหน้าตำบลเก่า
ครับ
ท่านอยู่มากท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เดินธุดงค์ในเมืองกาญบ่อย
ครับ แล้วก็องค์นี้อ๋อพระอาจารย์ไพโรจน์นะฮะพระครูประภัสสรวรพินิจพระอาจารย์ไพโรจน์ประภัสสโล
ครับ ครับ ครับ
นะฮะครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์
ท่านเจ้าชนวนมาร่วมหล่อในงานนี้ด้วยจากองค์ใหญ่ของ
ครับ
หลวงปู่
แล้วนี่คือ
อันนี้ท่านเจ้าวาดแม่น้ำคูครับเป็น
ครับ
คนที่สืบทอดวิชาของหลวงปู่ทิมมาด้วยนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสาครแล้วก็ไปเรียนในสายกรรมฐานจากวัดหลวงพ่อสดมาด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ ก็ศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อทิมวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายนะฮะครับอันนี้
อันนี้หลวงป่าหรือว่าหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าคุณที่เป็นพระปฏิบัติ
ครับ ครับ
บวชตอนอายุมาก
ครับ
สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เรียนจบสูงมากแล้วก็มาปฏิบัติธรรมท่านเป็นสายเล่นแร่แปรธาตุในสายวัด
ครับเป็นพระเทพยานมงคล
ปากน้ำ ครับ
ครับอยู่วัดหลวงพ่อสด
ธรรมกายาราม
ธรรม อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
ราชบุรีดำเนินสะดวก
ครับก็นี่ก็วันนั้นท่านก็ให้ความเมตตานะฮะแล้วนี่
พระอาจารย์ปุ่นท่านก็ได้สืบสายวิชาจากแม้แต่เมืองกาญท่านก็มาเรียนในตอนนี้ท่านเป็นเณรเป็นพระใหม่ๆแล้วก็ท่านก็รู้จักกับ พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ไปเรียนวิชาเบี้ยแก้ด้วยกันกอกเบี้ยแก้ด้วยกันท่านเหมือนกับพี่น้องกันท่านเคยไปเรียนตรงนี้มา
กับหลวงพ่อเจือปิยะศรีโลนะฮะ
ครับ ครับ
ครับอีกองค์หนึ่งนะ
พระอาจารย์โนรีนี่เป็นพระที่ผมจะบอกว่าศรัทธาในตัวท่านเพราะว่าท่านเป็นพระองค์เล็กๆที่อยู่ชายแดนจะบอกใกล้ๆชายแดนวัดผมแต่ว่าสามารถสร้างพระ10 เมตรได้เป็นพระที่องค์เล็กแต่ใจใหญ่
ครับ ก็อยู่ที่ด่านมะขามเตี้ยนะฮะครับองค์นี้
ครับ อันนี้ครูบาบุญยังครับครูบาบุญยังนี่เป็นพระที่ตอนนี้ถือว่าเป็นพระที่เป็นเกจิในสายเหนือเลยระดับต้นๆเพราะว่า ท่านได้สั่งสมบารมีญาณของท่านมานาน
ครับ
แล้วท่านเพิ่งจะมาเปิดตัว
อยู่ลำพูน
ใช่ครับ
วัดห้วยน้ำอุ่นนะฮะครับอีกองค์หนึ่งนะฮะ
ครับ อันนี้หลวงพ่อใจองค์นี้เป็นพระที่จะบอกท่านเมตตาสูง
ครับ
มีเด็กไปขอเงินใครทุกคนท่านเขียนหวยไว้ให้ด้วยเหมือนหลวงพ่อเนื่องเลยจริยาท่านคล้ายหลวงพ่อเนื่องเมตตาเป็นมีใบมะนาวรักษาโรคเคยไปนอนไปเรียนกับท่านท่านก็สอนวิชาของท่านมาให้
ครับ ครับ เป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะฮะครับอันนี้
หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลาเป็นพระที่จะบอกว่าท่านดีมานานแล้วเก็บดีเก็บดีทุกอย่างเลยอาตมาเจอมาตั้งแต่เป็นเณรก็มานั่งพุทธาภิเษกที่วัดให้
ครับผมจริงๆนะผมสนิทส่วนตัวท่านเนี่ยน่าจะประมาณทั้ง20 ปี
ครับ
จะสนิทมากเพราะว่าผมก็ได้ศึกษาพระปิดตาของหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาหลังกระบองไฟเนี่ยครับก็แล้วหลวงพ่อคุณทรัพย์เนี่ยก็ได้สนิทคุ้นเคยกันพอสมควรเลยนะฮะครับวัดอ่างศิลาอยู่ที่ชลบุรีนะฮะ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์
ครับ
ครับอันนี้ก็สืบสานตำนานการสร้างวัตถุมงคล
ครับ
จากหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับตะกรุดโลกธาตุครับก็ไปที่วัดได้นะท่านเป็นพระที่เมตตา
ครับ
ตะกรุดโลกธาตุครับท่านได้นำเอาใบลานจากตำบลบางปืน
ครับ
ครับตามตำราของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
ครับ
เขาบอกทำไมต้องเอาใบลานจากตำบลบางปืนบางปืนเนี่ยฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามแต่ทุกคนมาเรียกว่า ใบลานบางปืน
ครับ
ครับก็เป็นอุเทศเป็นกลก็เรียกว่าเป็นเคล็ดต่างๆนะฮะพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ก็เอาใบลานบางปืนมาจานด้วยโลกธาตุทำเป็นตะกรุด
ครับ ครับ โลกัน
ลูกอม
ครับ
ตะกรุดลูกอมนะฮะครับผมไม่ทราบว่าทางวัดยังมีอยู่หรือเปล่าก็ลองสอบถามดูนะฮะพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิ
จะบอกว่าเป็นวิชาที่ยากมากในการทำเพราะว่า
ยากมากนะฮะและ
อันนี้คือพระอาจารย์เล็กเป็นคล้ายอุปัชฌาย์ของผมครับเป็นพระที่ให้ผมบวชได้ถึงวันนี้
ครับเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อสายวัดท่าขนุน
นะ ครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเลย
ครับ
บวชกับหลวงพ่อวัดท่าซุงเลย
หลวงพ่อสายท่านเก่งมากนะฮะครับผมก็สืบสานตำนานเรื่องประวัติของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลนะฮะหลวงพ่อองค์อาจนี่
ใช่เก่ง พระอาจารย์ผัด ท่านอยู่ที่มีนบุรีเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ปุ่นเป็นพระที่เราไม่ค่อยรู้จักแต่ท่านสามารถนำโยมปฏิบัติธรรมถวายกฐินปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมได้10 ล้าน พอถวายเสร็จน้ำท่วมทันทีแล้วก็พัฒนาวัดได้อย่างดี
ครับ
อันนี้พระอาจารย์เอกนี่เป็นจะบอกว่าเป็นอาจารย์ของผมในช่วงผมเป็นเณรท่านเป็นพระที่ชั้นมากเป็นพระที่สุปฏิปันโนองค์หนึ่งเพราะว่าไปกราบครูบาอาจารย์มาเยอะมากเรียนวิชาจากหลวงปู่ชื้นญาณเสน ก่อนหลวงปู่ชื้นญาณเสนเสียเนี่ยท่านไปเรียนวิชาไตรรัตนจักรมาท่านเป็นพระที่เมตตาสูง
ครับอยู่วัดเขาแหล่
ใช่ครับ
อยู่สุโขทัยนะฮะหลวงพ่อชื่อนี้ท่านก็โด่งดังเรื่องของการขุนแผนเคลือบ
ครับ
นะฮะครับก็โด่งดังมากอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็ปัจจุบันก็พระวัตถุมงคลที่ท่านสร้างก็เครื่องรางของขลังนี้ก็ยังมีราคาแพงๆมากนะอันนี้ทำพิธีบวงสรวงอะไรฮะ
อันนี้ก็คือว่าเวลาเราไปอยู่วัดบางคนก็จะบอกพระเราจะยังไงทางนี้ได้ยังไงคืออาตมาถือว่าเราเป็นผู้ใหม่ เราเข้าไปอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เราไหว้พุทธเจ้า
ครับ
ขอเข้ามาพระรัตนตรัยเพื่อบูชาในสิ่งที่เราเป็นมงคลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดอกไม้ธูปเทียนบูชา
ครับ ครับ
วันงานก็จะมีถ้าญาติโยมคนไหนไปก็จะได้เห็นงานตรงนี้กัน
ครับ ก็บวงสรวงนี่มันจริงๆนะคือบางท่านก็บอกว่าไปไหว้เทวดามันคือมันจะไม่ใช่
ครับ
คือต้องไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เรื่องของทวยเทพเทวดาอยู่ที่ไหนต้องมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านจะมีพระสงฆ์เนี่ยพระเกจิอาจารย์จะมีฤทธิ์แสดงฤทธิ์แสดงเดชไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ครับก็คือเป็นอาบัติที่ต้องห้ามก็คือเรื่องของอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเพราะฉะนั้นต้องอาศัยทวยเทพเทวดาเนี่ย
ครับ ครับ ใช่
ที่เป็นบริวารที่คอยดูแลปกป้องรักษาเหมือนกับสมัยที่พระพุทธเจ้าท่าน อยู่ที่เขาเรียกว่าสมัยพุทธกาล
ครับ
ครับพระบวชใหม่ นั่งวิปัสสนากรรมฐานบางองค์ผอมบางองค์จิตผวาเพราะอะไรไหมมีพูดผีปีศาจมียักษ์นาคที่ไม่ดีเนี่ยที่แอนตี้พระพุทธศาสนามาคอยมาหลอกหลอนท้าวมหาราชทั้งสี่ก็คือจตุโลกบาล
ครับ
ก็ได้ผูกคาถาอาณาตาริยะพระปริตเนี่ยถวายให้กับพระพุทธเจ้าประทานกับพระที่ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานขับไล่เอาพวกผีไม่ดี
ครับ
หรือยักษ์ไม่ดีครุฑไม่ดีเนี่ยจึงเป็นที่มาของการสวดพันยักษ์ก็คือสวดคาถามหาราช
อาตมาต้องบอกนิดนึงงานเนี่ยที่ทำพระพรหมงานนี้เนี่ย
นะ ครับ
คือบางทีเห็นว่าเป็นพราหมณ์หรือเปล่าอาตมาบอกว่าพระพรหมองค์นี้ก็คือท้าวสหัมบดีพรหมก่อนที่พระเจ้าจะออกไปแสดงธรรมเนี่ยท่านใคร่ควรจะสอนใครดี
ใช่ ครับ
ท้าวมหาพรหมบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ออกงานนี้โลกเกิดกันที่วิบัติแน่
อืม อื
พระพรหมองค์นี้คือทำเป็นตัวแทนของพระศาสนาเราเพื่อจะให้พระพรหมออกมา
ครับ
ทูลเชิญพุทธเจ้าวัดอาตมาอีก16กิโลจะถึงพม่าถือว่าพระศาสนาจะได้ตั้งมั่นในประเทศไทย
ครับ ครับตอนนี้อาจารย์นี่ตั้ง ปณิธานตั้งเรียกว่าตั้งความหวังตั้งสมาธิตั้งความไว้ในใจว่าจะสร้างพระใหญ่เป็นพระอะไรฮะ
ครับ ใช่ครับ เป็นพระนาคปกปัง ปังลพบุรีครับผมนาคปกลพบุรี
ลพบุรีหน้าตัก
ครับ หน้าตักต้องบอก10เมตร
10 เมตรในความสูงต้อง
ต้องเบิ้ลขึ้นไป3ท่า
ประมาณ30 เมตรนะฮะหน้าตัก10 เมตรนี่ก็ไม่ใช่เรื่อง
ใช่
ง่ายนะฮะเททองหล่อด้วยเนื้อสำริดนะฮะ
เป็นเนื้องานนี้คือใช้ปูนเพราะว่าถ้าเราใช้ตรงนั้นเนี่ยคือเรามีโอกาสที่จะพังได้
อ๋อเทปูน ครับ
จึงคุยกันผูกเหล็กผูกอะไรต่างๆเพื่อเป็นปูน
เทเป็นคอนกรีตแล้วมาแต่งผิวนะฮะ
ใช่ครับ ใช่
ครับก็โครงการนี้จะเริ่มประมาณ
เริ่มมกราปีหน้าใครอยากร่วมได้ตรงนี้กฐินเริ่มได้เลย
ครับก็เลย ครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันที่ 27 ไปในงานอย่าลืมครับไปรับแจก พระปิดตาหลวงพ่อสาครนะฮะครับซึ่งได้ปลุกเสก1ไตรมาสและ1พรรษานะฮะแล้ววันนั้นครับที่วัดบ้านห้วยน้ำขาวก็จะมีข้าวปลาอาหารเลี้ยงทุกท่านนะฮะ ครับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็ได้รับความเมตตาจากพระมหาจรูญโรจน์ทีปังกโรเจ้าวาดวัดบ้านห้วยน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะครับวันนี้ให้ท่านที่ชมรายการอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับตั้งจิตตั้งใจครับรับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระมหาจรูญโรจน์ทีปังกโรนะฮะถือว่าเป็นศิษย์พุทธคมของเกจิอาจารย์ต่างๆเกือบทั่วประเทศครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับงั้นก็อาตมาก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับนะก็มีคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์นะครับอันมีหลวงพ่อพุทธสิหิงค์แล้วก็พระพรหมทั้งหลายพรหมเทวดาเพื่อจะให้ปกปักรักษาญาติโยมทั้งหลายให้คล่องตัวนะไอ้สิ่งที่มันผ่านมาแล้วอันมีน้ำท่วมก็ดีสิ่งต่างๆภัยพิบัติจะเกิดจากมนุษย์หรือพรหมเทวดาหรืออะไรต่างๆที่ไม่ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีคุณ4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ครับสาธุครับก็รายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็มาถึงท้ายของรายการก็ต้องลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะฮะครับขอทุกท่านโชคดีครับก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกท่านสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ